ฮัลโหล สวัสดี กลับมาเจอคลิปของหยกแล้วนะครับ คลิปนี้เราจะมา พูดถึงนับสิบจะจูบ ซีรีส์วายที่จะ on air ปีหน้าถือว่าเป็นซีรีส์ที่น่าติดตามมากๆเลย เขามีการอัปเดตออกมาให้เราเห็นเรื่อยๆนะ อย่างเช่นมี teaser ที่ออกมาเมื่อเดือนที่แล้วป่ะ ถ้าจำไม่ผิด ซึ่ง teaser ก็น่ารักมาก แล้วก็ออกมาให้เนื้อเรื่องดูเข้มข้นเห็นว่าใครเป็นใคร ใครเป็นพระเอก ใครเป็น ตัวร้าย ใครแบบ พูดไงดีอะ เนื้อเรื่องจะเป็นในทางทิศทางไหนให้พอเดาออกได้คร่าวๆ แล้วก็เขาก็เริ่มปล่อยตัวพวกไอ้นี่ออกมาแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะยกโฟกัสกล้องก่อน เริ่มปล่อยตัวอื่นๆเพื่อให้เราติดตามว่าเช่นแนะนำตัวละคร และคลิปล่าสุดที่เขาเพิ่งปล่อยออกมา ก็คือคลิป ที่เขาไป fitting กัน เราดูคลิป fitting กัน แล้วก็มา react ไปพร้อมๆกันนะ เพราะหยกยังไม่ได้เปิดดูเหมือนกันว่าเป็นไงคลิปนี้แค่ห้านาทีกว่าเองมากันสั้นๆ ก่อนไปดูการฝากกด subscribe ช่องด้วยนะครับผม ไปเลยดูกันเลย แป๊บหนึ่งนะครับ Fitting Day
สวัสดีครับยินดีต้อนรับ
น้องเอ๋ย
รายการนับสิบจะ fitting ง่วงมาก
เรารักอัพอะ มินิมอลตลอดเชียว ลุคเนี้ย
ครับผมเมื่อกี้เพิ่งถ่ายเสร็จนะครับ
คุณจีนคุณจีน
ไปหนึ่งเซตนะครับ นี่
เอาไปถ่าย
คุณผู้กำกับครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
ผมก็จะไปถ่ายนอก
กับเซตแรกที่ถ่ายไป
อืมน่ารักมากถ้าทุกคน
หมายถึงคุณจีน
คุณจริงหมายถึงหมายถึงภูมิพัฒน์หมายถึงภูมิพัฒน์น่ารักมากแบบว่า
อ๋อ ขอบคุณ อ๋อขอบคุณมากนะครับ
ถ้าได้เห็นรูป fitting จะรู้แบบว่าโคตรน่ารักเลย
อ๋อเราได้เห็นไหม
เออ ได้เห็นได้เห็นเดี๋ยวได้เห็นเดี๋ยวได้เห็นเดี๋ยวได้เห็นรอก่อนรอก่อนรอก่อนรอ
อ๋อเดี๋ยวได้เห็นนะเดี๋ยวได้เห็นเดี๋ยวได้เห็น
น้องก้าวคนละลุคกันเลยอ่ะ จีนจะดู อัพจะดูแบบละมุนหน่อยน้องก้าวเฮียชุดนอนเหรอ เฮีย
วันนี้ง่วงมากค่ะตื่นเช้านัด
ซอโซ่ซอโซ่
แปดโมงมาถึงเจ็ดโมงครึ่ง แต่ว่าเพื่องานค่ะ เราก็ต้องตื่น
เราอยากรู้ว่าซอโซ่จะมามีบทบาทยังไงกับเรื่องนี้มากเลย
ตาแข็งไปปะ ไม่ เดี๋ยวดูกันนะคะ ว่าวันนี้ลุคที่ fitting ออกมาจะเป็นยังไง
ที่คิดไว้ในหัวว่ามีอะไรบ้าง
มันต้องมีชุดหนังแหละเพราะเป็น biker ถูกปะ ไม่ได้ไม่ชอบนะ ร้อนแน่ๆ
เก้าอยู่กับอัพน่ารักทุกซีนเลย โอ้โห เท่มาก ว้าว เท่สุด แต่อย่าลืมว่าซอโซ่เป็นนางแบบ photoshoot ไม่ใช่เรื่องยากเลย รอยยิ้มเขาดูสดใสมากเลย ว้าวเขาจับแต่เนื้อตัวเด็กคนนี้เด็กมากเลยนะพอแต่งตัวแล้วดูหล่อดูโตเลย
ดูที่แพ็กหน่อยดูที่แพ็กหน่อย ดูที่แพ็กหน่อย ยาว ต้องโชว์แล้วแหละจังหวะนี้ เย้เจ๊ แต่วันนี้จะไม่ได้โชว์กล้ามนะฮะเรื่องนี้เราจะไม่ได้โชว์กล้ามเราจะเป็นแบบว่า สวัสดีครับ
อืม
ลูกนี้ทั้งเรื่องครับ ดูที่แพ็กเลย มาเอาอีกแล้ว
คือลูกนี้ดูเป็นผู้ใหญ่ไปเลย เนี่ยน้องคนนี้เด็กมากเลยนะ คู่นี้เหรอ
ดีนะ ฟังนะ
เปลี่ยนอาชีพไหม
ห้าคนครับ
พอคู่นี้มาอยู่ด้วยกันแม่งเคมีแม่งดีมากเลยอะ
รู้สึกไงไหมครับ ง่วง หมดแรงแล้ว เนี่ยพี่ให้ผมเล่นเยอะตอนเช้านี่หมดแรงนะ ตอนค่ำจะโบ๊ะบ๊ะกว่านี้ใช่ไหม มึงพูดทุกครั้งไม่เห็นโบ๊ะบ๊ะสักครั้งเลย
เขาเริ่มสนิท
นี่ทำอะไรครับเนี่ยทำอะไรครับ อ๋อเป็นเบื้องหลังครับผมวันนี้มารับรับหน้าที่เป็นคน
โอ้ยลูกนี้หล่อจัง
มีเทคนิคยังไงในการถ่ายเบื้องหลังก็เราต้องซ่อนตัวครับ
เสื้อทีเชิ้ตสีขาวแล้วก็ สูทสีขาว
นี่อุ้ยเฮ้ย โอ้โห
อสิ
รูปบน
เขาถ่ายรูปดีนะจ่ายตังค์ให้เมื่อกี้
และอีกสองรูปหลังจะเป็นรูปที่โหด
โซโซ่อะเขาดีทุกลุคอยู่แล้วเพราะเขาเป็นนางแบบนะ การถ่าย photoshoot อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เรื่องยากเลยอย่างที่พูดไป
ใกล้ไปเหรอ พอแล้ว
ว้าว จาก casual มันดูแบบ glam ขึ้นเลย เฮ้ย ลุคสีขาวนี้ดูดีทุกคนเลย เพลงเขาก็ดังเชียว อือหือ อย่างเงี้ยทำปก magazine ได้เลยนะ ชุดขาวอะ โอเค น่าจะจบแล้วมั้ง โอเค จบแล้ว ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวขอปรับ โอเค ก็ บรรยากาศการ fitting ก็ดูวุ่นวายวุ่นวาย น่ารักน่ารักหยกว่าเขาก็จัดภาพให้เราดูให้คนดูอยากติดตามต่อไปนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราเห็นเลยคือว่า ทุกช็อตที่ อัพถ่ายกับตัว น้องก้าว น้องอัพน้องก้าวน่ารักมาก เขาเคมีเขาดูตรงกันดูเล่นกันหยกเชื่อว่าตอนซีรีส์ on ในปีหน้าใน สองพันยี่สิบเอ็ด อ่ะ น่าจะ สนุกและเป็นซีรีส์ที่น่าจับตามองอย่างที่พูดเลย ส่วนซอโซ่ไม่ต้องพูดถึงนะ ทุกช็อตที่เขาผู้หญิงคนนี้ ซอโซ่ผู้หญิงคนเดียว ที่เขาเข้าฉากที่ถ่ายรูป photoshoot เมื่อกี้ ทุกรูปทุกช็อตเอาอยู่หมด อย่าลืมเขาเป็นโมเดล สู้สวยมาก ส่วนเอ๋ย เอ๋ยเขารู้ character ตัวเองนะ เอ๋ยเขาน่าจะเป็นตัว ร้ายในเรื่องนี้แหละ แต่ไม่รู้ว่ามันจะผูกเรื่องไง เพราะยังไม่รู้จริงๆ ก็ดูน่ารัก แต่หยกชอบฉากจริงชอบรูปรูปนี้สุดเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าในทั้งหมดเลยอะ ชุดนอนช็อตแรกนี่ อันนี้เลย ก่อนให้มันลาไปนิดนึง ต้องอันนี้เลย มันคือดูธรรมชาติ ดูแบบเหมือนแบบ ถ้ามองในมุมของเพื่อนกันก็ดูเพื่อนดูพี่น้อง มองมุมของความเป็นซีรีส์วายก็ดูเป็นแฟนกันคนที่กุ๊กกิ๊กน่ารัก แล้วเวลาเขาอยู่ฉากด้วยกันอ่ะ มัน in character ที่มันชัดเจน น่ารักน่าติดตามสุดๆเลย อ่ะ แล้วก็มาอีกช็อตหนึ่งดีว่า นี่ นี่ นี่วะ เดี๋ยวต่อจากซอโซ่ตรงนี้ เนี่ยที่เขาเล่นกัน ฮะ มันดูสดใสเนาะ เห็นความสดใสของสองคนนี้ป่ะ น้องคนเนี้ย ถ้าอยากรู้ว่าเขาอายุน้อยมากเลยนะ เมื่อวันที่มันจะมีเทปหนึ่งที่เขาอัปเดตเรื่องอะไรวะ เหมือน วันที่เขาไปเวิร์กช็อปกันอะ ตอนที่ไม่ได้แต่งเนื้อแต่งตัวยังไม่ได้ มี styling มีการแต่งหน้าอย่างเงี้ยนะ เขาก็ดูเป็นเด็กที่หน้าตาน่ารัก แต่พอแต่งตัวจัดแต่งตัวแต่งหน้าทำผมเงี้ยหล่อเลย น่าติดตาม ดูดิ หล่อเนาะ
ดูที่แพ็คหน่อยดูที่แพ็คหน่อย ดูที่แพ็คหน่อย ไอ้ยา
นี่ช็อตนี้ของอัพกับนี่อีกช็อตหนึ่ง ลุคเนี้ยน้องก้าวใส่เสื้อสีแดง สดใสมาก แล้วพอเข้าคู่กับตัวอัพ แม่ง คือเห็นแล้วละลายอ่ะ ดูโลกสดใสไม่เชื่อ โอเค เดี๋ยวเราต่อกันช็อตนี้ดีกว่า อันนี้คืออะไรนะ ที่ใส่สีขาวกันหมดทุกคนอ่ะ เหมือนอยู่ว่าช็อตเนี้ยเป็นหน้าปก magazine ได้เลยนะ อืม ก่อน อืม เห็นปะ รูปเนี้ย ทุกคนเอาอยู่หมดเลย ทั้งๆที่ใส่ชุดปกติแล้วชุดที่เป็นสี plain สีขาว สีดำล้วนๆอย่างเงี้ยที่อยู่รวมๆกันน่ะ เอาอยู่ได้ยากมากๆ แต่ทุกคนเอาอยู่มากแล้วรูปเนี้ยสวยหยกเชื่อว่าเราน่าจะเห็นรูปเซตเนี้ย น่าจะปล่อยออกมาในอนาคตอีก ซึ่งเราไม่รู้ว่าจะตอนไหนนะ แต่ก็ดูดีเชียว เคคลิปนี้สั้นๆ แค่นี้ดีกว่า เอ้ย เดี๋ยวเปิดนี้อีกนิดนึง เดี๋ยวเห็นมีอันนี้ ซึ่งมันไม่มีคำพูดอะไรเลยนะ มันมีแค่ word อัพอัพ เราชอบเขา คลิปนี้สั้นๆ สิบหกวิเอง ดูคุณภูมิพัฒน์ คุณภูมิพัฒน์ character จีนเป็นนักเขียนนะ ประมาณนี้แล้วกัน <laughs> ฝากกด subscribe ช่องอยู่ด้วยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยว ถ้ามีนับสิบจะจูบมีอัปเดตอะไรอีก เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูกัน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ อัพน่ารักเนาะ อัพมีช่อง YouTube ด้วยนะ ชื่อ uppoompat เขาก็อัปเดตเรื่อยๆแหละในช่องเขา เดี๋ยว ใน end credit ของคลิปอะยกขึ้นช่องอัพไว้ให้ด้วยไปกดติดตามอัพด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย